ตอบมาเลย What แปลว่าอะไร
อะไรมั้ง
What แปลว่าอะไร
ก็แปลว่าอะไรไง
ก็รู้ดีแล้วถามทำไมเนี่ย
เออน้องสมอง
เอ
เอ
นี่
พูดไปแล้วนี่
อดิไงวัดมึงก็รู้แล้วมึงถามทำไม
วายแท้
What
ไม่มีวัวผสมเลย
time is it? What time is it?
วัดอังกฤษทำด้วยซีเมนต์ นี่ไงเราเจอมุกกูเข้าไป
ตลกเหรอตลกเหรอ
ความจริงเขาเรียกว่าโบสถ์นะไม่ใช่วัด
วายแหวน
ไม่รู้ไม่เคยไป
ก็เด็กบ้านนอก
ประเทศไทยก็มี
ก็ไม่เคยไปอ่ะ
อาสนวิหารหนูก็มีเนี่ยหน้าโรงเรียนเลย
ไม่โง่แต่รวยอ่ะแม่
ความรู้รอบตัวไม่มี
อืม
เหนื่อยใจ
คุณโยนมาก
หลิงหลิงหลิงตบพี่เขาอีกแล้ว หลิงหลิงตบพี่เขาอีกแล้วเนี่ยหลิงหลิงไปแกล้งพี่เขาทำไม
เออ
หลิงหลิงรักไอ้เฮียดิอย่าไปแกล้งเฮียเขา
สุริยา สุริยาขอดูแหวนหน่อย
หลิงหลิงไม่ตบเฮียทำไม
โหเหม่งด่าบอกคนอื่นว่าความรู้ตัวไม่มีแกยังแยกวัวกับควายไม่ออกเลยอะ
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะประจวบอยู่ไหนอะประจวบอยู่เหนือ
เออประจวบอยู่เหนือยังไม่เคลียร์เลย กลับไปเปิดแผนที่ใหม่นะ
ลุงเผือกอะค่ะเรียนรู้ใช่ไหม
ตายตายน้องกูได้ไงวะเนี่ยไม่ได้พี่มันมาเลย
ลูก
ลูก
ไม่ได้พี่ได้พ่อ
อ้าว
เจ็บบอกอยู่ดีๆก็โดนว่า
เอาสะเทือนถึงพ่อเลยนะ
มันเป็นความจริง
ได้พ่อ
สะเทือนถึงพ่อเลยนะ
มันเป็นความจริง
ความในใจเป็กกี้
ประจวบอยู่เหนือด้วย
ดีนะพี่รานีไม่ทำอะไรมาก
โอ้ไม่ทำเลยเลยอ่ะไม่ทำเลยเลยอ่ะ
พี่ดานีทำไม่ได้แล้ว
พี่ลาเนี่ยได้พ่อมันเต็มๆเลยอะ
พ่อไม่รักเมีย บอกลูกก็ไม่รัก
ตอนนี้ก็คือพี่ดานีอยู่นะครับก็จะมี
โอ้ยเขาจะนี่โอ้โหอยากเมามากๆเลย
เฮ้ยเดี๋ยวอาม่าก็หม้อบินใส่หัว
พ่อบิน
กำลังหางบินก็มา
มึงถ่ายอะไรมืดขนาดนี้มึงถ่ายอะไรวะ
ใครบอกเนี่ย
กล้องไม่ดี
โทรศัพท์แม่งก็ดึกดำบรรพ์แล้วหมดอายุแล้วถ่าย
เล่นติดกำบัง
ไม่สนใจ
วัตถุโบราณ
ไม่สนใจคำคนด้วย
ตายอย่างเดียวเลย
เห็นไหมล่ะกูทำให้ลูกมึงฮาได้เป็นไงเล่า
โอ๊ยเดี๋ยวคอตายวะเนี่ย
ออมเข้าห้องยัง
แม่งรวยเป็นสิบเป็นร้อยล้านใช้โทรศัพท์ดักๆหัดสอนมั้ง
ขอโทษนะมันสะทกสะเทือนด้วย
สะทกสะเทือนหลายคนนะ
อนาคตเป็นวัตถุโบราณ
เฮ้ยโทรศัพท์แบบมึงมันยังดีกว่าเจกับฟ้ากันไอโฟน7กากา
อุ้ย
ก็ยังดีกว่าคนใช้ที่ไม่มีสมองแล้วกันนะ
ร้องเลยสมองเฮ้ยพูดนี้ได้ไงวะ
ทำไมอะ
เบนเมือง
เอ้ย
เบนเทน
เบนจมาศ
ผู้ใหญ่บ้าน
เบนเทน
ผู้ใหญ่บ้านหมู่10
เบนเทนเบนเทนเบนเทน
พูดยังรู้เหรอมันคืออะไรเป็นเทนเนี่ย